รุปของแต่ละชาดก พระเทวทัตเนี่ย เป็นผู้ร้ายทุกชาติไป สมัยพระองค์เกิดเป็นพระเวสสันดรพระเทวทัตพระเทวทัตก็คือชูชก เอาแล้วทำไมสร้างแต่บาปสร้างแต่กรรมอย่างนี้ไม่ไปตกนรกสักที เออท่านจะไปบอกว่าทำบาปทำโน่นทำนี่ผิดศีลแล้วไปตกนรกแล้วมันไม่ตกง่ายๆนะครับ คนทำบาปคุณต้องมาเกิดเป็นมนุษย์มาใช้ผลกรรมที่มัน มันพอเพียงก่อน อย่าเพิ่งไปนรกเอาตรงนี้ก่อน เออก็ผมก็ตั้งข้อสงสัยเหมือนกันว่าพระเทวทัตเนี่ยทำบาปทุกภพทุกชาติไม่เคยทำดีนะ แต่ว่า ก็มาเกิด เป็นคู่กรณีเป็น คู่ปรปักษ์ต่อสู้กับพระพุทธเจ้าเนี่ยเรื่อยมาทุกภพทุกชาติไป อย่างพระเทวพระชูชกก็ไม่ได้ไปทำบาปทำกรรมอะไรนักหนานะเพียงแต่ว่าแปลกๆกว่าชาวบ้านทั่วๆไปเท่านั้นแหละ จนกระทั่งมาเกิดเป็นพระเทวทัตเนี่ยถึงเอาละต้องไปตกนรกไป อย่างนี้นะก็ใช้เวรใช้กรรมมา